สวัสดีครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weapons History World หรือ WHW ช่องที่จะพาคุณดำดิ่งสู่โลกแห่งประวัติศาสตร์ และวิวัฒนาการของอาวุธยุทโธปกรณ์ทางการทหารตั้งแต่ยุคที่มนุษย์เริ่มรู้จักการใช้เครื่องมือ ไปจนถึงเทคโนโลยีล้ำสมัยในปัจจุบัน ที่สามารถเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าของสงครามได้อย่างสิ้นเชิง วันนี้เราจะมาเริ่มต้นการเดินทางอันน่า ปะทึ่งนี้ด้วยจุดกำเนิดของทุกสิ่ง นั่นคืออาวุธยุคแรกเริ่ม ที่แม้จะดูเรียบง่าย แต่กลับเป็นรากฐานสำคัญที่หล่อหลอมอารยธรรมมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ ลองจินตนาการถึงมนุษย์ยุคแรกเริ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย หรือการแข่งแย่งชิงทรัพยากรกับเผ่าพันธุ์อื่น พวกเขาจะอยู่รอดได้อย่างไร หากปราศจากสิ่งที่เรียกว่าอาวุธคำตอบคือแทบ จะเป็นไปไม่ได้เลยครับ อาวุธชิ้นแรกอาจเป็นเพียงกิ่งไม้ หินหรือกระดูกสัตว์ ที่ถูกดัดแปลงให้คมขึ้น แหลมขึ้น เพื่อใช้ในการล่าสัตว์ ป้องกันตัว หรือแม้กระทั่งต่อสู้กับมนุษย์ด้วยตนเอง การค้นพบและพัฒนาอาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การสร้างเครื่องมือ แต่เป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่ที่ทำให้มนุษย์สามารถขยายขอบเขตการเอาชีวิตรอดและ สร้างสังคมที่ซับซ้อนขึ้นได้ อาวุธเหล่านี้คือ สัญลักษณ์ของความอยู่รอด ความก้าวหน้า และบางครั้งก็เป็นความรุนแรงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ในประวัติศาสตร์ของเรา เราจะมาดูกันว่าอาวุธที่ดูเรียบง่ายเหล่านี้ มีอานุภาพและบทบาทสำคัญอย่างไร ในการกำหนดทิศทางของมนุษย์ และเป็นก้าวแรกที่นำไปสู่การสร้างสรรค์อาวุธที่ซับซ้อน และทรงพลังมากขึ้นในเวลาต่อมา การเดินทางของเราจะเต็มไปด้วยเรื่อง โอ่งราวที่น่าสนใจ ข้อเท็จจริงที่น่าตกใจ และการวิเคราะห์เจาะลึกถึงเบื้องหลังของอาวุธ แต่ละชนิดที่ได้สร้างผลกระทบมหาศาลต่อโลกใบนี้ พร้อมแล้วหรือยังครับที่จะร่วมเดินทางไปกับ WHW เพื่อเปิดเผยความลับของอาวุธที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์อันยาวนานนี้ ในยุคที่มนุษย์ยังคงต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในป่า อาวุธประดิษฐ์จากหิน ไม้และกระดูก คือนวัตกรรมแรกที่พลิกโฉมหน้าของการดำรงชีวิต อาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒนาการที่สำคัญที่สุดของมนุษยชาติ ลองนึกภาพมนุษย์ยุคหินที่สามารถใช้ขวานหินในการตัดไม้เพื่อสร้างที่พัก หรือใช้ปลายหอกที่ลับคม เพื่อล่าแมมมอธตัวมหึมา การประดิษฐ์หอกและธนูไม่ได้เป็นเพียงแค่การเพิ่มระยะในการโจมตี แต่เป็นการเพิ่มโอกาสในการอยู่รอดอย่างมหาศาล หอกที่พุ่งได้ไกลและธนูที่แม่นยำทำให้มนุษย์สามารถล่าสัตว์ใหญ่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น และยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันตนเองจากภัยคุกคามต่างๆ ในยุคนั้น อานุภาพของอาวุธเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่ ให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดและความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ การเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติรอบตัวเพื่อสร้างเครื่องมือที่ตอบสนองความต้องการพื้นฐานที่สุด นั่นคือการเอาชีวิตรอดและขยายเผ่าพันธุ์ เรื่องราวของอาวุธในยุคนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของความรุนแรง แต่เป็นเรื่องราวของการเอาชนะธรรมชาติ การพัฒนาสติปัญญา และการวางรากฐานให้กับอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต อาวุธเหล่านี้คือประจักษ์พยานถึงการเดินทางอันยาวนานของมนุษย์ ที่เริ่มต้นจากความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความหมายอันลึกซึ้งของการดำรงอยู่ เมื่อมนุษย์ค้นพบโลหะ การปฏิวัติครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น ยุคสำริดและยุคเหล็กไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนวัสดุ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างสังคม และรูปแบบสงครามอย่างสิ้นเชิง ลองจินตนาการถึงดาบสำริดที่คมกริบ หรือโล่เหล็กที่แข็งแกร่ง อาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมืออีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ และสถานะทางสังคม การหลอมโลหะทำให้สามารถผลิตอาวุธที่มีความทนทาน คม และมีประสิทธิภาพสูงกว่าอาวุธหิน หรือไม้หลายเท่าตัว ดาบกลายเป็นอาวุธหลักในการรบระยะประชิด โล่และชุดเกราะช่วยเพิ่มการป้องกันให้กับนักรบ อานุภาพของอาวุธโลหะไม่ได้อยู่ที่การทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ความสามารถในการสร้างกองทัพที่มีระเบียบวินัย และมีประสิทธิภาพมากขึ้นงั้นการผลิตอาวุธโลหะจำนวนมากต้องอาศัยความรู้และทักษะเฉพาะทาง ซึ่งนำไปสู่การแบ่งงานกันทำและเกิดชนชั้นช่างฝีมือ การควบคุมทรัพยากรโลหะ และการผลิตอาวุธกลายเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาณาจักร และขยายอำนาจการรบ ในยุคนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงการปะทะกันของกลุ่มคนเล็กๆ อีกต่อไป แต่เป็นการเผชิญหน้ากันของกองทัพขนาดใหญ่ ที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ของอาวุธโลหะ จึงเป็นเรื่องราวของการก้าวข้ามขีดจำกัดของวัสดุธรรมชาติ การพัฒนาเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขึ้น และการก่อกำเนิดของสงครามในระดับมหภาค อาวุธเหล่านี้คือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนการขยายตัวของอาณาจักรโบราณ และเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสร้างและรักษาอำนาจเหนือดินแดนต่างๆ การเปลี่ยนแปลงจากหินสู่โลหะนี้เป็นบทเรียนสำคัญที่เป็น แสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยีอาวุธไม่เคยหยุดนิ่ง และทุกๆการค้นพบใหม่ล้วนนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เมื่ออาณาจักรโบราณเริ่มผงาดขึ้น สงครามก็ขยายตัวจากสมรภูมิเล็กๆ กลายเป็นการปะทะกันของกองทัพขนาดมหึมา ที่ต้องอาศัยยุทธวิธีและอาวุธที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น ลองนึกถึงความยิ่งใหญ่ของกองทัพโรมันที่เคลื่อนทัพเป็นระเบียบ หรือความแข็งแกร่งของทัพกรีกที่ตั้งรับในรูปขบวนฟาแลง อาวุธในยุคนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ดาบหรือโล่อีกต่อไป แต่รวมถึงเครื่องจักรสงครามขนาดใหญ่ที่ใช้ในการโจมตีป้อมปราการ อย่างเครื่องยิงหิน Catapult หรือเครื่องดีดหิน Trebuchet อานุภาพของเครื่องจักรเหล่านี้คือความสามารถในการทำลายกำแพงเมืองที่แข็งแกร่ง และเปิดทางให้กองทัพเข้ายึดครองเมืองได้ การล้อมเมืองกลายเป็นยุทธวิธีสำคัญที่ต้องใช้ความอดทน ทรัพยากรและเทคโนโลยีที่ก้าวหน้า การสร้างเครื่องจักรจากสงครามขนาดใหญ่ต้องอาศัยความรู้ด้านวิศวกรรม และแรงงานจำนวนมาก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการจัดระเบียบ และระดมทรัพยากรของอาณาจักรโบราณ กองทัพในยุคนี้ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด มีวินัยและมีอาวุธยุทธวิธีสำคัญที่ได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นดาบกลาดิอุสของโรมัน หรือหอกยาวของกรีก อาวุธเหล่านี้ถูกออกแบบมาเพื่อการรบในรูปแบบเฉพาะ เพาะและมีบทบาทสำคัญในการกำหนดผลแพ้ชนะของสงคราม เรื่องราว ของอาณาจักรโบราณและสงครามล้อมเมืองจึงเป็นเรื่องราวของการจัดระเบียบการใช้เทคโนโลยี เพื่อเอาชนะอุปสรรค และการแสดงแสนยานุภาพทางทหารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้น อาวุธและยุทธวิธีเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำลายล้าง แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางอารยธรรม และเป็นปัจจัยสำคัญที่หล่อหลอมแผนที่โลกในอดีตการศึกษาอาวุธในยุคนี้ทำให้เราเข้าใจถึงความซับซ้อนของสงครามในอดีต และบทบาทของเทคโนโลยีในการกำหนดชะตากรรมของอาณาจักรต่างๆ การค้นพบดินปืนในประเทศจีน และการแพร่หลายของเทคโนโลยีนี้ไปยังยุโรป ได้นำมาซึ่งการปฏิวัติครั้งใหญ่ในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ ยุคแห่งดินปืนได้เริ่มต้นขึ้น และไม่มีสิ่งใดจะเหมือนเดิมอีกต่อไป ลองนึกถึงเสียงคำรามของปืนใหญ่ที่สั่นสะเทือนไปทั่วสนามรบ หรือเสียงปืนคาบศิละที่ดังสนั่น การมาถึงของดินปืนทำให้เกิดอาวุธชนิดใหม่ที่ไม่ เคยมีมาก่อน นั่นคือปืนและปืนใหญ่ อานุภาพของดินปืนคือความสามารถในการสร้างแรงระเบิดที่รุนแรงทำให้สามารถขับเคลื่อนกระสุนโลหะออกไปด้วยความเร็วสูง สามารถเจาะทะลุเกราะและกำแพงป้อมปราการที่เคยแข็งแกร่งได้ การใช้ปืนใหญ่ในการล้อมเมืองทำให้การป้องกันเมืองทำได้ยากขึ้นอย่างมาก และทำให้ยุทธวิธีสงครามต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง อิงปืนคาดศิละแม้จะยิงได้ช้าและบรรจุกระสุนยากในตอนแรก แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาอาวุธประจำกายของทหารให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การผลิตดินปืนและอาวุธปืนต้องอาศัยความรู้ทางเคมีและโลหะวิทยาที่ซับซ้อน ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาอุตสาหกรรม และการสร้างโรงงานผลิตอาวุธขนาดใหญ่ เรื่องราวของยุคดินปืนจึงเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลง ยงจากอาวุธประชิดไปสู่อาวุธยิงระยะไกล จากการรบแบบตัวต่อตัวไปสู่ การรบที่อาศัยอำนาจการยิงที่เหนือกว่าอาวุธเหล่านี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการทำลายล้าง แต่เป็นตัวเร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเมือง และเศรษฐกิจ การที่ประเทศใดประเทศหนึ่ง มีเทคโนโลยีดินปืนที่เหนือกว่า ย่อมหมายถึงความได้เปรียบอย่างมหาศาล ในการทำสงครามและการขยายอำนาจ อานุภาพของดินปืนได้กำหนดทิศทางของประวัติศาสตร์โลกมาหลายศตวรรษ และยังคงเป็นรากฐานสำคัญของอาวุธสมัยใหม่ที่เราเห็นในปัจจุบัน การเข้าใจถึงการมาถึงของดินปืน จึงเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจวิวัฒนาการของสงคราม และเทคโนโลยีอาวุธ เมื่อโลกเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เทคโนโลยีการผลิตได้ก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดด และแน่นอนว่าสิ่งนี้ได้ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง ต่อโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ การผลิตอาวุธจำนวนมากในเวลาอันรวดเร็วไปเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ และอาวุธก็มีความซับซ้อน และมีอานุภาพทำลายล้างสูงขึ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ลองนึกถึงปืนไรเฟิลที่ยิงได้ แม่นยำและรวดเร็วกว่าเดิม หรือปืนกลที่สามารถยิงกระสุนออกมาได้เป็นร้อยๆนัดต่อนาที อานุภาพของอาวุธเหล่านี้คือความสามารถในการสร้างความเสียหายในวงกว้างและรวดเร็ว การผลิตแบบอุตสาหกรรมทำให้สามารถจัดหากำลังพล พร้อมอาวุธที่ทันสมัยได้อย่างมหาศาล ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่สงครามขนาดใหญ่ในเวลาต่อมา ปืนไรเฟิลแบบบรรจุท้ายและปืน นกได้เปลี่ยนยุทธวิธีในการรบจากการปะทะกันแบบประจันบาน ไปสู่การรบในแนวสนามเพลาะที่ต้องอาศัยอำนาจการยิงที่เหนือกว่า ปืนใหญ่ก็ได้รับการพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้น ยิงได้ไกลขึ้น และแม่นยำขึ้น สามารถทำลายล้างเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตเหล็กกล้าและระเบิดชนิดใหม่ๆ ก็ยิ่งเพิ่มขีดความสามารถในการถูกอำลายล้างของอาวุธเหล่านี้ เรื่องราวของอาวุธในยุคปฏิวัติ อุตสาหกรรมจึงเป็นเรื่องราวของการหลอมรวมวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม และการผลิตเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างเครื่องมือแห่งสงครามที่มีประสิทธิภาพสูงสุด อาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ที่มาพร้อมกับศักยภาพในการทำลายล้างที่น่าสะพรึงกลัว การเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ได้วางรากฐานให้กับอาวุธ ที่เราเห็นในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองซึ่งจะนำไปสู่ความรุนแรงในระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรา สงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองคือบทเรียนอันเจ็บปวดที่แสดงให้เห็นถึงขีดสุดของอานุภาพทำลายล้างของอาวุธที่มนุษย์สร้างขึ้น ในช่วงเวลาแห่งความขัดแย้งระดับโลกนี้ เทคโนโลยีอาวุธได้ก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆไปอย่างไม่น่าเชื่อ ลองนึกถึงรถถังที่บดขยี้แนวรับของศัตรู เครื่องบินรบที่โจมตีจากฟากฟ้า หรือเรือดำน้ำที่ซุ่มโจมตีอยู่ใต้ผืน สู่อานุภาพของอาวุธเหล่านี้ คือความสามารถในการทำลายล้างในวงกว้าง และรวดเร็วอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน รถถังได้เปลี่ยนโฉมหน้าของการรบภาคพื้นดินทำให้สามารถบุกทะลวงแนวป้องกันที่แข็งแกร่งได้ เครื่องบินรบได้เปิดมิติใหม่ของการโจมตีจากอากาศ และเรือดำน้ำได้สร้างภัยคุกคามที่ไม่เคยมีมาก่อนในทะเล นอกจากนี้ยังมีการนำอาวุธเคมีมาใช้เซนสร้างความหวาดกลัวและเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส การผลิตอาวุธเหล่านี้เป็นไปในระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทำให้แต่ละฝ่ายสามารถระดมกำลังพล และอาวุธจำนวนมหาศาลเข้าสู่สมรภูมิได้ สงครามโลกจึงไม่ได้เป็นเพียงการรบของกองทัพ แต่เป็นการปะทะกันของอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีของชาติมหาอำนาจ เรื่องราวของอาวุธในสงครามโลกจึงเป็นเรื่องราวของนวัตกรรม ร่ำที่ถูกขับเคลื่อนด้วยความจำเป็นในการเอาชนะศัตรู และเป็น เรื่องราวของความโหดร้ายที่เกิดจากอำนาจทำลายล้างอันมหาศาลของอาวุธเหล่านั้น อาวุธเหล่านี้ได้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการรบ ยุทธวิธีและผลลัพธ์ของสงครามไปอย่างสิ้นเชิง และได้ทิ้งร่องรอยความเสียหาย และบทเรียนอันล้ำค่าไว้ให้กับมนุษยชาติ การศึกษาอาวุธในยุคนี้ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญของการควบคุมอาวุธ และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นหาก เทคโนโลยีเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดอย่างไม่ยั้งคิด หลังสงครามโลกครั้งที่สอง โลกเข้าสู่ยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด นั่นคือยุคสงครามเย็น ซึ่งถูกกำหนดด้วยการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ ระหว่างสองมหาอำนาจ อาวุธที่สามารถทำลายล้างโลกได้ภายในพริบตาได้ถือกำเนิดขึ้น และแนวคิดเรื่องการทำลายล้างซึ่งกันและกันอย่างแน่นอน หรือ เอ็ม เอ ดี Mutually Assured Destruction ก็กลายเป็นหลักประกันแห่งสันติภาพ ภาพอันเปราะบาง ลองนึกถึงภาพของจรวดขีปนาวุธข้ามทวีป ไอ ซี บี เอ็ม ที่พร้อมจะพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ทุกเมื่อ หรือเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ที่ซุ่มเงียบอยู่ใต้ทะเลลึก พร้อมหัวรบนิวเคลียร์อานุภาพของอาวุธนิวเคลียร์ คือความสามารถในการทำลายล้างเมืองทั้งเมือง หรือแม้กระทั่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโลก การมีอยู่ของอาวุธเหล่าหน้านี้ทำให้สงครามขนาดใหญ่ ระหว่างมหาอำนาจ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะไม่มีฝ่ายใดกล้าที่จะเริ่มโจมตีก่อน เนื่องจากรู้ดีว่าอีกฝ่ายจะตอบโต้กลับด้วยอาวุธที่เท่าเทียมกัน ซึ่งจะนำไปสู่การล่มสลายของทั้งสองฝ่าย และอาจรวมถึงอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดด้วย นอกจากอาวุธนิวเคลียร์แล้ว ยังมีการพัฒนาอาวุธอื่น ๆ อีกมากมาย เช่นเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ ระบบป้องกันขีปนาวุธ และ อาวุธชีวภาพและเคมีที่ซับซ้อนยิ่งขึ้น เรื่องราวของอาวุธในยุคสงครามเย็น จึงเป็นเรื่องราวของการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ไม่มีวันสิ้นสุด การสะสมอาวุธเพื่อสร้างความได้เปรียบ และการใช้ภัยคุกคามเป็นเครื่องมือในการรักษาสมดุลอำนาจ อาวุธเหล่านี้ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการรบโดยตรง แต่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเครื่องมือในการปักช่องปรามและเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมาหลายทศวรรษ การทำความเข้าใจถึงยุคสงครามเย็น และอาวุธนิวเคลียร์จึงเป็นสิ่งสำคัญในการตระหนักถึงความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ ในการควบคุมเทคโนโลยีที่สามารถทำลายล้างโลกได้ ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัล และอนาคตของสงครามที่ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปะทะกันด้วยกำลังคน และอาวุธขนาดใหญ่อีกต่อไป แต่เป็นการรบที่อาศัยข้อมูล เทคโนโลยี และปัญญาประดิษฐ์เป็นหัวใจสำคัญ ลองนึกถึงโดรนที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้เอง โดยไม่ต้องมีมนุษย์ควบคุม การโจมตีทางไซเบอร์ ที่สามารถทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศได้ หรืออาวุธนำวิถี ที่มีความแม่นยำสูง จนสามารถเลือกเป้าหมายได้อย่างเจาะจง อานุภาพของอาวุธในยุคนี้ คือความสามารถในการโจมตีได้อย่างแม่นยำ ลดความเสี่ยงต่อกำลังพล และสามารถปฏิบัติการได้ในพื้นที่ที่มนุษย์เข้าถึงได้ยาก การใช้โดรนในการสอดแนม และโจมตี เปลี่ยนรูปแบบการรบภาคพื้นดินทำให้สามารถลดการสูญเสียกำลังพลได้ ขณะเดียวกัน การโจมตีทางไซเบอร์ ก็กลายเป็นภัยคุกคามใหม่ที่มองไม่เห็น แต่สามารถสร้างความเสียหายได้มหาศาลต่อระบบเศรษฐกิจและสังคม การพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ และหุ่นยนต์ในทางการทหารก็กำลังก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจนำไปสู่การรบที่หุ่นยนต์ต่อสู้กับหุ่นยนต์ในอนาคต เรื่องราวของอาวุธในยุคดิจิทัล จึงเป็นเรื่องราวของการหลอมรวมเทคโนโลยี สารสารเทศ วิทยาการหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์เข้ากับการทหารเพื่อสร้างเครื่องมือแห่ง สงครามที่มีประสิทธิภาพสูงสุด และสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการรบได้อย่างรวดเร็ว อาวุธเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่มาพร้อมกับคำถามทางจริยธรรม และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อมนุษยชาติ การทำความเข้าใจถึงทิศทางของอาวุธในยุคดิจิทัล จึงเป็นสิ่งสำคัญในการเตรียมพร้อมรับมือกับคุณนะครับ อามท้าทายและความเปลี่ยนแปลงในอนาคตของสงคราม และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดของการเดินทางอันยาวนานในโลกของอาวุธยุทโธปกรณ์ จากขวานหินของมนุษย์ยุคแรกเริ่ม สู่ดาบเหล็กกล้าของนักรบโบราณ เสียงคำรามของปืนใหญ่ในยุคดินปืน พลังทำลายล้างของรถถังในสงครามโลก และความซับซ้อนของโดรนและ cyber war ในยุคดิจิทัล เราได้เห็นแล้วว่าอาวุธไม่ใช่แค่เครื่องมือ แต่เป็นส่วนหนึ่งของวิวัฒน์พัฒนาการมนุษย์ที่สะท้อนถึงความเฉลียวฉลาด ความต้องการในการอยู่รอด และบางครั้งก็เป็นความมืดมิดในจิตใจของมนุษย์ อานุภาพของอาวุธได้หล่อหลอมประวัติศาสตร์กำหนดชะตากรรมของอาณาจักร และเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนมานับไม่ถ้วน ทุกๆการพัฒนาอาวุธใหม่ๆ ล้วนนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบของสงครามและการถือกำเนิดของยุทธวิธีใหม่ๆที่น่าทึ่งเรื่องราวที่เราเล่าขานกันมานี้ ไม่ได้มีเพียงแค่ความรุนแรง แต่ยังรวมถึงเรื่องราวของนวัตกรรม ความพยายามที่จะเอาชนะขีดจำกัด และบทเรียนอันล้ำค่าที่เราควรจดจำไว้เสมอว่าอำนาจที่มาพร้อมกับอาวุธนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด และการใช้มันอย่างรับผิดชอบนั้นสำคัญเพียงใด การเดินทางของอาวุธยังคงดำเนินต่อไปในอนาคต และเราในฐานะมนุษย์ติกือต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีเหล่านี้อย่างชาญฉลาด เพื่อให้ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยเดิม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Weapons History World WHW มาโดยตลอด หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเพลิดเพลินจากการเดินทางครั้งนี้ หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และแสดงความคิดเห็น เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่อง WHW และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆ ที่เราจะนำเสนอในอนาคต แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของ Weapons History World ครับ